หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หาน เมื่อ
นวังลิติไกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอ็ม ซี แฟนครับสุขุมทุกคนครับผมสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไดมอนด์ ลำเพลิน Official ด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้ไดมอนด์สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีกันครับพี่น้องครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีสิเป็นจังไดให้พี่น้องติดตามชมมันครับบอกเลยว่า ต้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องนำเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนำว่าเกิดอีหยังขึ้นกับน้องครับพี่น้องครับเป็นหยังน้องคือร้องเพลงบ่ได้ น้องร้องไปแล้วก็แบบโอ้บ่อยากเว้าถึงให้พี่น้องไปติดตามชมคลิปนี้ครับก่อนที่ชมคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำมันน้ำเด้อไปติดตามชมกันครับ
งานเพลงนี้ครับหอบฝันมาหลังห้านครับ
เด็กตา ดำๆก็มุดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่ พ่อ กับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บบุญหมอสามอยากนำเสียงใจที่ บอกกับความฝันขอทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตักทุนเก็บขาเก็บนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ รักพ่อผู้หัวหน้าวง ใจ ผมยืนงง ของหัวหน้าวงรักเขาวงหมอลำหัวหน้าเมืองไทยลาหมอลำพอลองได้พอ
ไปละรู้ตนชาติด้านลบ
แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสา บ่เก่งว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำมาลำเพื่อมี
ใจแข็งไรพี่น้องตอนนี้ครับ
เอฟซี นำเขา ลองในซอยกันลองค่ะ
อ่ะ
หอบเอาความฝั
สมาธิเริ่มกลับมาแล้วครับ
น มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลหอบฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ใจ ผมถึงวง หัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นพาอีลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสา บ่เก่งว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี เอฟซี นำเอา กราบลงตักลูกสาวให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หาน
หนึ่งแปดสามหนึ่งมยอุดรธานี ไปเชียร์รถกันนะจ๊ะเด้อ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เมื่อ
เอาหอกแห้ง
ให้ได้พบพ่อ กับพ่ หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผมยืนงง หัวหน้าวงรับเฮาวงหมอ ลำขอบคุณค่ะ
เสื้อเสื้อให้ลูกสาวหลาน
อ่า เก่งมากลูกเก่งมาก
หอบฝันมาหลังห่านเป็นชีวิตจริงเลยค่ะของสาวหน่อยผู้นี้
เกือบบรอดพี่น้อง
ที่ฝากความหวังไว้กับ
นางกับหมูนี่น้ำชุดครับ
อนาคตข้างหน้านำความฝันมาฝากกับพ่อโจอยู่หลังห่านหลังเวทีงานเพลงนี้ต้องขอบคุณ
พ่อทนายเอก
พ่อทนายงานเพลงอย่างก่อนลงหลาน
เรื่องเขาสาอาย
วันที่
วันที่สิบสี่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
พี่น้องอยู่นี่ขอในเรื่องของผู้ละแช่ผู้ละเชี่ยละซอยคอมเมนต์เพลงติดหนึ่งมาแรงเพลงแรกว่าเงินหนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิว
หอบฝันมาหลังงานของคอยกับมีคือกันซิงเกิล
แมน เขากับเพลงอย่าง
หอบหมาเรียนอ้อมบ้าน
เป็นไงแม่เบิ้งตัวเท่แล้ว
ว่าบ้านไหน
อ้อมบ้านพายมอยู่แล้วเรียนไปบ้านภาษีมาได้ดิ
เนาะ ครับ
เอ้าได้ยินเดียวว่าบ้านนี่มันเป็นหน้าใหญ่เวอร์
แม่อยู่บ้านนี่บ่
แมน
เมื่อวานนี่เป็นบ้านพอ
แม่เฒ่าเก้าไปกับแม่แม่นางเลย
อ๋อครับ
เอาเจ้าเคยมีเมียติ
เฮ้ยบริเมียสามคนอยู่บ้าน
เอานี่ติผู้เขาสาเขาเรื่องว่าป้าเมียมาเอาผัวนี่
<laughs> ทีมงานขอบตาดำ
แมน
เจ้านี่ติ
อ๋อขอบคุณครับ
ธุรกิจ ใจเย็น ไฟคมอีกอย่างกับแม่นคอยนี่ละผู้แรก
วันที่สิบสี่ครับเวลาเก้านาฬิกาพี่น้องฝากไว้กับงานเพลงเอาขอท่อนฮุกจักบาทหนึ่งพี่น้อง ให้ลูกสาวหลานลองให้ฟังนะลูกหลานเนาะเอาท่อนฮุกนะเพลงนี้ เลือกยังก่อน
เรื่องเขาสาอายค่ะ
จักบาทหนึ่งจักบาทหนึ่ง
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสน แนมกา เป็นหง หากันไทยบ้านก็คง ว่าเพื่อนโป้งโป้งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตรง เป็นแฟนอายคงบ่สม ว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสา
เอาละลูกเอาละพ่อแล้วพ่อ
ย
ญาติจะของบ่สมเพลินพูดไปมักพูดหน้าตาปุยลุย
ครับพี่น้องครับกลับมาสู่บรรยากาศด้านหลังเวทีคือเก่าคือเดิมครับผมพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดแน่ครับผมสำหรับไดมอนด์คิดว่าน้องอาจสิประหม่าครับผมประหม่าสำหรับมื้อนี้แบบเป็นมื้อแรกเป็นมื้อแรกเลยที่ว่าน้องใส่ชุดลำชุดยาวครับผมชุดร้องเพลงชุดยาวแล้วก็ส้นสูงพร้อมเลยอาจสิแบบว่า ประหม่าย้านย้านว่าสิแบบว่า สิล้มบ่สิหยังบ่ย้านเหยียบ ขากระโปรงเจ้าของโอ้แต่นั่นล่ะครับผมให้พี่น้องให้กำลังใจน้องนำว่าต้องสู้ต่อไปครับผมเพราะว่ายังมีอีกอย่างอีกหลายอย่างที่น้องต้องเรียนรู้ให้พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นำเด้อเอาพี่น้องครับถ้ามักคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไดมอนด์นำเด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ